หนุมานเดอะซีรี่ส์ ได้ยินแค่นี้ก็ไม่ควรพลาดแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mo Mutelu นะครับหลังจากที่มีเพื่อนๆเนี่ยขอกันเข้ามากันอย่างมากมายเลยว่าให้ทำคลิปเกี่ยวกับหนุมานตัวนั้นตัวนี้หน่อยนะครับวันนี้ผมจัดให้แล้วนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่หนุมานเดอะซีรี่ส์นั่นเองนะครับผมซึ่งในซีรีส์นี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงหนุมานแต่ละตัวแต่ละตัวตั้งแต่ตัวที่ 1 จนถึงตัวที่ 10 เลยนะครับจะเป็นยังไงก่อนที่จะไปรับชมกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอเท้าความมาก่อนเลยนะครับเผื่อมีเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักหนุมาน หนุมานนะครับเป็นพญาวานรที่เป็นทหารเอกของพระรามมีผิวกายสีขาวขนเพชรเขี้ยวแก้วหาวเป็นดาวเป็นเดือนมีอิทธิฤทธิวิเศษแปลงกายให้ใหญ่ยืดหางให้ยาวได้ซึ่งหนุมานเนี่ยนะครับก็เป็นบุตรของนางสวาหะกับพระพายพระพายก็คือเทพแห่งลมนั่นเองนะครับจึงทำให้หนุมานมีอีกชื่อหนึ่งก็คือวายุบุตรนั่นเองนะครับผมและหนุมานนะครับก็ยังมีพลังวิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือความเป็นอมตะนั่นเองนะครับผมที่หนุมานเป็นอมตะได้นั่นก็เพราะว่าหากหนุมานได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตหรือว่าสลบไปเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเพียงแค่ลมพัดมาหนุมานก็จะฟื้นคืนชีพกลับมามีชีวิตกลับมามีพละกำลังเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมก็เพราะว่าหนุมานเป็นบุตรของพระพายเทพแห่งลมนั่นเองนะครับ ซึ่งยันต์หนุมานเนี่ยนะครับก็มีมากมายหลากหลายรูปแบบมากๆเลยแต่ในตำรับตำราโบราณที่ผู้คนนิยมนำมาสักกันหรือว่าครูบาอาจารย์เขานำมาสักกันเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 9 นะครับผมส่วนตัวที่ 10เนี่ยก็เป็นตัวพิเศษที่ครูบาอาจารย์ในยุคสมัยใหม่เนี่ยท่านประสิทธิ์ประสาทขึ้นมานั่นเองนะครับและถ้าถามว่าทำไมหนุมานจะต้องมีหลากหลายรูปแบบมีตัวนั้นตัวนี้ตัว 1 ตัว 2 ตัว 3 อะไรอย่างนี้นะครับเปรียบง่ายๆเลยนะครับก็เหมือนกับผมเนี่ยนั่งกินข้าวผมก็จะมีลักษณะท่าทางแบบหนึ่งผมไปว่ายน้ำผมก็จะมีลักษณะท่าทางอีกแบบหนึ่งไปเป็นทหารไปเป็นตำรวจไปออกรบไปอะไรผมก็จะมีลักษณะท่าทางต่างๆกันไปนะครับหนุมานก็เช่นกัน โอเคครับผมเพื่อนๆคงจะพอรู้จักหนุมานกันคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับงั้นเรามาเริ่มกันที่ยันต์หนุมานตัวแรกกันเลยดีกว่ายันต์หนุมานตัวที่ 1 สุวรรณะ ยันต์หนุมานตัวที่ 1 สุวรรณะเป็นยันต์หนุมานตัวแรกตัวเริ่มต้นไม่ได้มีอริยบทอะไรมากมายเป็นเพียงแค่หนุมานถือกระบี่หนึ่งเล่มมีความเชื่อกันว่าหากสักแล้วจะมีอายุยืนยาวไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนเมตตาช่วยเหลือเป็นที่รักใคร่เป็นที่เอ็นดูแก่คนทั่วไป นอกเหนือจากพุทธคุณที่กล่าวมาเมื่อกี้นี่นะครับก็ยังมีหลักใหญ่ใจความสำคัญของยันต์หนุมานก็คือกุศโลบายนั่นเองนะครับผมหนุมานเป็นทหารเอกของพระรามปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดมีความซื่อสัตย์สุจริตรักเจ้านายและเก่งในด้านการรบนะครับก็เปรียบเสมือนเราเนี่ยแหละครับให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้านายอย่างเคร่งครัดซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็เก่งในหน้าที่การงานนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับยันต์หนุมานตัวที่ 1 ถ้าหากว่าเพื่อนคนไหนสักยันต์หนุมานตัวนี้เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับผมและยันต์หนุมานตัวต่อๆไปจะเป็นยังไงอย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้ Mo Mutelu ช่องคูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ